ดีค่ะ ทักทายตอนบ่าย5 โมงเย็นที่ญี่ปุ่นค่ะ5 โมงเย็นเลิกงานแล้วค่ะ กลับมาก็เข้าสวนเลยค่ะ นี่ค่ะ เก็บมะเขือเทศกันนะคะ กินเลยค่ะ เก็บมะเขือเทศจากสวนเลยค่ะ หวานมากค่ะ สุดยอดค่ะ ยุงกัด นี่ค่ะ นี่ค่ะ จากสวนเลยค่ะ คือแบบ อร่อยมากๆ มันจะหมดแล้วนะคะเนี่ย จะเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้วค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ จะหมดแล้วค่ะ ก็ต้องรีบกินนะคะ นี่ก็คงจะเป็นเที่ยวสุดท้ายค่ะ เก็บจากสวนค่ะ กินเลยค่ะ อร่อยสุดๆค่ะมะเขือเทศนะคะ นี่ค่ะ สุดยอดค่ะ อร่อยสุดๆค่ะ